นี่มาดูรอกินกันเลยครับ เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ ให้แค่พอประมาณนะครับน้ำมันได้ไม่เสียนะ
อันนี้ก็เข้าสู่การคลิปตอนที่สี่แล้วนะ การเพาะปลาไม่ใช้ไรแดงนะครับ ก็ มีวิธีง่ายๆนะครับ นี่ก็เข้าเกือบรองสุดท้ายแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
อ่าอันนี้ก็เข้าสู่ตอนที่สี่นะครับใกล้ตอนสุดท้ายแล้วนะ นี่ครับ มันจะเห็นน้ำนะ นะครับน้ำมันจะเริ่มดำนะ ก็นี้เราก็จะเปลี่ยนน้ำครั้งนี้ก็ครั้งอีกครั้งสุดท้ายนะผมเปลี่ยนแค่สองรอบเองนะครับ แต่พวกนี้จะโตช้าหน่อยนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ อ่าหลังจากผมเปลี่ยนน้ำแล้วนะ นี่ยาเหลืองครับ ใส่เลยเพื่อน ไม่ต้องเยอะมากอะ มาดู เพื่อนๆผมแนะนำว่าถ้าเป็นน้ำประปาผมแนะนำให้พักน้ำอันนี้ผมเป็นน้ำคลองนะครับ ผมเลยใส่ได้เลยนะ หน่อย โอเค อันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูให้อาหารปลาให้อาหารกันนะว่าผมให้อะไรนะเพราะไม่ใช้ไรแดงนะ พูดถึงก็คุ้มแล้วนะแค่แค่แบ็กสตาร์ข้องนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เนี่ย ตัวตากระลอกเลย ถือสุดยอดนะฮะ ค่าที่เมียผมหมดไปสองร้อยห้าสิบนะครับสี่ข้องนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนผมให้ไอ้นี่ใส่น้ำเสร็จแล้วนะ อ่ะอันนี้เป็นลายไทยนะก็ใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวพอครับนี่กำลังใส่อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยอายุประมาณสองเดือนสามเดือนละ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมให้อะไรนะครับ ให้อะไรกินนะ นี่ใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะปลาปลามันโดดนะครับ หู้เลยนะที่ว่าแรกๆผมแนะนำให้เป็นไฮเกรดอ่ะเพราะว่าปลามันไซส์เล็กมันจะกินไม่หมดนะครับเต้าหู้มันก็จะดีหน่อยถามว่าเต้าหู้ให้กินยังไงผมอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับ บีบเลยอันนี้ก็ช่วงห้าห้าหกโมงนะครับก็ เพิ่งเลิกงานมาเหมือนกันนะ คลิปจะออกช้าหน่อยช่วงนี้งานเยอะนะครับ แล้วก็มันติดช่วงโควิดด้วยนะ ก็เลย save ตัวเองไม่ค่อยได้ทำ พอได้ไปไหนไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ ไม่รู้ว่าจะ ตอนแรกว่าจะทำคลิปไปช้อนปลาป่านะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ รองสุดท้ายแล้วนะ เสียดายนะ ให้ปลาพวกนี้กิน กินดีนะครับ แต่ปลาป่าผมไม่แนะนำให้เต้าหู้นะ อ้วนปักเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้เพาะปลานี่ ที่ผมทำนี่ผมให้ทั้งบ้านเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไรแดงขาดนะครับ อันนี้เป็นกาแล็กซี่นะ อันนี้เป็นแบล็กสตาร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาขยี้กันนะครับ อึ๊บ เนี่ยผมจะขยี้อย่างเงี้ย ผมขอตัวขยี้ก่อนนะครับ นี่นะ ผมจะตักใส่อย่างนี้ นี่ เพราะปลาไม่ใช้ไรแดงนะครับ นี่เป็นตอนที่สี่แล้วนะ ใครที่อยากรู้ว่าตอนที่สาม ที่สอง ที่หนึ่ง ไปไล่ดูเอานะครับ พอ โคตรเปลืองนะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายสำหรับการให้อาหารแล้วนะ ก็เดี๋ยวตอนที่ห้าผมจะฟอร์มนะ ฟอร์มหรือว่าหมักสีนะครับ เดินผ่านผมก็หยอดหมดละ นี่ อันนี้มันเป็นปลาป่าไม่ค่อยอยากให้มันอะให้นิดเดียวพออะ นี่มาดู รอกินกันเลยครับ เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ ให้แค่พอประมาณนะครับ น้ำมันได้ไม่เสียนะ นี่รอกินกันทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ จุบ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 เลย <laughs> โอ้ตัวนู้น สีเต็มนะครับ อันนี้เป็นคอปนะ เลดคอปนะครับเนี่ย อันนี้แบ็กสตาร์นะครับ บู๊เป็นไง มาแล้ว นี่ แล้วเขาก็จะแย่งแย่งกันกินอย่างนี้นะครับ น้อยไป เห็นไหม <laughs> ไม่ค่อยอยากให้กินเลยปลาป่ามันอ้วนนะครับ <coughs> ในตอนที่สี่ยังไงก็ ขอจบคลิปตอนที่สี่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ บาย นี่ก็ผมจะคัดเอาแบบนี้นะครับ นี่นี่ เห็นไหมจะเอาแต่ดำๆนะ ที่ต้องการคัดนี่คือว่าผมต้องการให้ตัวมันใหญ่เร็วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิธีการฟอร์มทั้งสองอย่างนี้คนละฟอร์มคนละแบบนะครับ เพราะอันนี้เป็นปลาสีไหล และอันนู้นต้องการให้ไหลเข้านะครับ แต่อันนี้ผมไม่ต้องการให้ไหลเข้านะ แล้วไปดูวิธีฟอร์มสาระนะครับ คลิปนี้แนะนำอย่าข้ามนะ สาระนะครับ ผมจะทำแค่ ตอนเดียวนะครับ แบบนี้ อันนี้สาระเลยนะ บอกต่อเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ใช้นะครับนี่ ลอกใส่อย่างนี้ไม่ใช้ครับ ไว้แม่มันอันนี้แหละ เอาไปก็เปลืองเปลืองกระแป๋งนะครับ ผมขอตัวคัดก่อนนะ
อันนี้ก็เข้าสู่ช่วงการขายการขายนะครับ พี่น้องที่ซื้อซื้อไปก็เหมือนสนับสนุนช่องให้มีกำลังใจทำนะครับ ก็ พวกเมียแบ็กสไตล์เกรดนี้ก็อยู่ที่ตัวสามร้อยห้าสิบนะ หูช้างทองก็อยู่ที่คู่สองร้อยห้าสิบนะครับ นี่หูช้างทองก็เกรดประมาณนี้นะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มาเป็นที่ยาเหลืองยาเหลืองทักได้ตลอดเลยนะครับ ถุงละห้ากรัมร้อยห้าสิบรวมส่งสามถุงสามร้อยส่งฟรีหนึ่งขีดพันแปดส่งฟรีครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะ ช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็โอเค สวัสดีครับ